กางเกงตัวนี้นึกไม่ออกจะเหมาะกับน้องยังไง
แล้วทั้งร่างพี่มีชิ้นไหนเหมาะกับพี่หรือไง
ยีนสกินนี่ตัวนี้มันราคาเท่าใด
เอวสามสิบเอ็ดงานยีนฟอกเหมาะกับเรามากกว่าอาแปะที่ไหน พี่พี่ ลดได้ไหม บาทเดียว
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
เสียใจด้วยนะ
หมายความว่าไงอย่าตังค์ไม่ต้องควักตังค์อ่ะ
นี่คือแอปจาก Up to Me สะดวกสบาย หมดกังวลเรื่องพกเงินสดติดตัวไม่พอ เพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือและดาวน์โหลดแอปที่ App Store หรือ Play Store รู้จักใช่ไหม
รู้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 
รู้ ใช้มือถือสแกน คิว อาร์ Code ของร้านที่ต้องการจะซื้อ ใส่จำนวนเงินที่หน้าจอของเราลงไป ยืนยันแล้วกดจ่าย
เออเออมันเป็นแบบนี้นี่เอง
สะดวกสบายมีร้านร่วมรายการมากมายหลายแหล่งช้อปปิ้งวัยรุ่นชั้นนำ
ซึ้งใจที่พี่แนะนำแต่ก่อนอื่นใด
ไม่เป็นไรอะ
ต้องเลิกใช้ รุ่นอากงเสียก่อนขอตัวไปหาทางอัปโหลดก่อน
ไปมาบุญครองสิโว
และที่สำคัญ พี่ควรได้กางเกงตัวนี้ บองตัง
สี่ทรูทะลุตูดเห็นถึงเครื่องใน จะมีไว้เพื่อการใด สวยแล้วไง ตอนซื้อไปไม่ทันเห็น ร้านขายของแบบนี้ทำไมไม่ไปตั้งซอยสอง
ล ดกันเลยโว้ย
Up to me การเงินสไตล์ใหม่ ชีวิตเราแล้วแต่เรา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท S C B up to me ดอท คอม.